ผลึกพะโล หมู่แล้วไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่นาผู้ข้า กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน <laughs> มารอบสองพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ แล้วบ่แล้ว เหลือแต่นาเฮาอือคืออยู่พี่น้องเอ้ย ขอบบ่สุกนั่น มีแต่ถ่า คันแม่นแต่มื้อ คันแม่นมันสุกนะมื้อนั้นนั่น อยากแล้ว แล้วนะพี่น้องเอ้ย มารอบสองสิได้รอบสองรอบสามพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวรอบสองสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เกี่ยวข้าวเซาเมื่อยนะ โอ้ยเนาะพี่น้อง ขี้ง้อ คันเกี่ยวลวดๆ ไปเลยไคแน่ เกี่ยวข้าวเซาเมื่อย โอ้ย หมากหญ้าพี่ยังมันมาปักข่อย ปักจั่งใดบ่ปักเนาะ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง หากะออกมาเสร็จสวยเพลงาย อ่อมกบใส่บักบวบพี่น้องเอ้ย หากบ่เห็นดอกตอนกบ เห็นแต่ตอนบักบวบ ซุปเห็ดกระด้าง เกิดอยู่เสาไฟฟ้า ซื้อมาจากตลาดเซโน แต่ข้าวไปขึ้นเฮือนใหม่น้องชายพุ้นแหละ ข้าวไปขึ้นเฮือนใหม่บ่าวลอน กับซื้อไข่ลูกมาตั้งแต่ละหาน้ำถ่าคำเรียน ซื้อมาฝากพ่อน้องดีแท็ก มา มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันอยู่เถียงนาพาสุขเฮา จั่งลงยาว ได้เคิ่งไฮ่แล้วเฮ้ย หึ แล้วไฮ่หนึ่งแล้ว โทษ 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 เก่งแท้ เออ แล้วไฮ่หนึ่งแหละ เฮามีสองไฮ่เนาะ อยู่หน้าเถียงเฮา แล้วไฮ่หนึ่งแล้วพี่น้อง นายัง 20 กว่าไฮ่ นาท่งนี้พี่น้องเอ้ย สิจ้างก็คือฝืดแท้ เงินในถุงนี่พี่น้องเอ้ย หมดไปตั้งหลายพันละจ้างตะกี้นี่กะ 10 กว่าคนวันละเท่าใดก็ 240 240 ก็ให้ค่าเขาแก่ข้าวนำเด้ พ่อน้องแทนคนละ 500 พ่อน้องแทน <laughs> มาซื้อใน ซื้อซี้นอีกก็ โอ้ย เบิดหลายพี่น้อง หลายกะอย่างมัน ขายข้าวใส่เอาเนาะพี่น้อง <laughs> ได้ทุนอยู่ดอก มา มาพี่น้อง โอ้ ระยะ
กู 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 กู
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ หมดจอนำกัน
สำบายดีพี่น้อง
อ่อมกบ กบกะซื้อเอาซะดอก
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
พ่อน้องดีแท็กไปยังมื้อน่ะก็ได้ตั้งแต่เฒ่าแม่พ่อใส่ลาบเทาอะ มันบ่ถืก มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันลงห้วยเลยกบนะ ฮะ ลงแล้วบ่ เอามาพี่ติ๊บข้าว
เขาก็สิย้ายกบไปเบิด ไปนำก้นเขา เขาได้ผู้ละห้าหก
แกะดูสิกินนำ อันนี้ก็ใส่ข้างกระปุกเลยพี่น้อง บ่ได้ออกใส่ถ้วย
ไข่ลูก ไข่เป็ด
ไข่เป็ด ไข่ลูก
มันมีลูกเลย
บ่ได้กินนั่นอ่อมกบแต่เฮิงล่ะ
กินหลายๆ ปากสิเป๋ กินคู่มื้อ
ค่ะ
บ่มีลูกมันซ้ำ
คนที่กินทำลูกมันใหญ่ มันกะนะ
ดูดเจาะ
กินไข่ดะมัน เขากิน
กินหลายไข่ดะ มันดะมันมึน
เว้ย เฒ่าเลย ทำไมเล็กน้อย ออกมารอบ
ปีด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 
ออกมารอบสองอีหยัง เพราะว่าแป้งเอาเติร์ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย หน้าพักอะไร
บักเป็ดลูกเป็นยอม
ปล่อยจะบอก เป็ดเฒ่าแม่ เป็ดปล่อยโตตาย จักยังโตยังสี่บ่เฮ้ย ยังสี่โตตายสี่ หมากัด ปล่อยออกมาหมากัด บางครั้งมันก็ลงอยู่แล้ว
กินอ่อมกบเฒ่า เผานะ
เผาใช่ สองนิ้วยังบ่ซ้ำ
อันนี้นะแกงบ่แม่นอ่อม
ปีนี้นะกบบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย หักหลายกบนะ สิซ้อนห้าซ้อนหก คือเฮาไปขุดกับลูกชายเฮาปีแล้วนะพี่น้อง ฮูก็บ่มีบัดนี้ กะปูอึดปีนี้
มันบ่ทันไข่
หยังฮูนะ น้ำในหน้าลายเพิ่น
มันบ่ทันไข่ เพิ่นเหาะยามมัน
ซุปเห็ดกระด้าง
เซ่อ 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 เซ่อ
สิลงอีกแล้ว มาออกมานำอีร้อยเห็นบ่ มากินข้าวจำได้ค่ะ
เกี่ยวสองคน
ท่งใต้เฮาน่ะก็สิลากท้ายหมู่พี่น้องเอ้ย ท่งทางนี้ก็ลากท้ายหมู่ แต่ล้างหมู่ไปสองท่งนะพี่น้องเอ้ย ปีใดคือกัน คนหน่อยเนาะ
ปีด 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 กู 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 บ่ทันเกี่ยว
เอา คันเฮาจั่งกัน มันบ่แล้วก็ลงไปพุ่นเลย มันสุกแล้วอยู่
สุก ยังสามสี่ไฮ่นะ
แน่ ของนาตัวนี้มันยังน้อย พยายามมันบ่ค้ำ เอาลงไปเถอะน้องน้ำ
แต่ฝนลงมามันสุกเบิดแล้ว
ไฮ่แล้วบ่สุก
มันเอาสิก้อยพุ่นละ
ไฮ่แล้วบ่สุก
พี่ทั้งพี่
ทั้งป่าเพ่
เลยไข่กกบก สองสามไฮ่แล้ว
กะอันเดียวกันบ่
ได้ข้าว 80-70 สอบ แล้วยังบ่ทันกินข้าวใหม่
68 ทั้งหมดจะเช็ค กินข้าวก่อนเบิดก่อนเนาะพี่น้อง ของตอนเฮาขาย เฮาบ่ได้ขายเบิด จ่งเมี่ยน แต่มันบ่พอกิน
ถ้าอยากกินข้าวใหม่ขึ้นมาเด้อ
มาขึ้นกอไผ่บ้าน ตัดบั้งข้าวหลามมาเผากินกันพี่น้อง อยากกินแล้วบอกแล้วกัน
เด็กน้อยอยู่ไหนเขาบ่ได้ไปโรงเรียน เขาเมามาแล้ว
ไป
นะ คือห้องกระย่างขึ้นจ้ะ
ท่านละสวยบ่
เขาหลบทุ่งไปนั่ง
พี่น้อยเขาหลบทุ่งแล้ว ข้าวหรือยังเขียวๆ หน่อย
เขาเลือกมัน
ป้าติ๋มกินแล้วเบิดบ่
นายลี่สองผัวเมียแล้วยังสิแล้ว เกี่ยวมื้อละ 2 ไฮ่กันนะ โอกาสเนาะ
โอ้โห ปวดคอ โอ้ย
โตใหญ่ๆ นะ เผา เผาเหลืองๆ อมต้อง
ตักมาเก็บสองบ่ เครื่องกินเป็ด เอ้ย ไข่เป็ด
ตอนเพลก็กินอันเก่าเนาะ ยังบ่ได้เฮ็ดกิน
กินอันเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยามเวียกบ่มีเวลาเฮ็ด
เก็บให้แหน่แมงมันน่
ะ บ่มี ซุบเห็ดกระด้างเป็นตาแซ่บเนาะ
พอกินอยู่ ไคกว่า <coughs> จ้ำปลาแดก มันกระด้างโพด
บ่แซ่บบ่
หวานหวาน ลมแฮงอีหลีแหละ มันไปเฮ็ดก่อนเขาแล้ว ค่ำมาแฮงลม ตำบักหุ่งกับวันพฤหัสเบิด ไปทางใดกับเขาบ่ทันแล้ว แล้วคะนิ่งนำอยู่พี่น้องเอ้ย หมู่แล้วแล้วไปหมดล่ะ พี่น้องสิว่าแล้วนาหลาย <laughs> บ่แม่น บ่ได้หลายปานใดพี่น้อง ท่งละเท่าใด ท่งนี่คันได้ก็ประมาณ 100 สอบ คันมันงามได้พี่น้อง ปีนี้ข้าวตายแน่พี่น้องเอ้ย ดำน้ำจูบ สิได้ปานใด
ได้ดอก 100
ท่งก็ได้ประมาณ 20 ปลายสอบพี่น้อง บ่หลายดอก บ่หลาย มันคือหลายของน้อยคนเฮ็ดเนาะ มันก็นานแล้ว ได้จ้างทุกอย่าง คันจ้างก็จ้างเกี่ยว จ้างทุกอย่าง จ้างหลกกล้า จ้างดำ จ้างเกี่ยว จ้างขน จ้างมัด จ้างทุกอย่าง ซ่อยแฮงตัวเองหั้นนะพี่น้อง คันเฮาสิเฮ็ดเองก็ได้อยู่ มันซ้าแล้วมันก็เมื่อย ก็เงินขายข้าวหั้นนะพี่น้องเอ้ย เติกกันไปเติกกันมาอยู่ ประมาณเก็บเงินนำที่เฮาจ้างซื้อน้ำเมือกน้ำมัน ซื้อปุ๋ยไว้ซื้อกินก็ได้อยู่ดอก แต่ว่าเคยเฮ็ดนาหั้นนะพี่น้อง ไปถิ่มไปปะนาก็บ่เป็น
เขาสิว่าขี้คร้านบ่
เขาสิว่าขี้คร้าน เฮ็ด บ้านเมืองพาเฮ็ดก็เฮ็ด
เรียกว่าไปรับจ้างก่อน เงินตัวรับจ้างมาก็จ้างต่อ
หลายปีคืนหลังมาแล้วคือเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาไปเกี่ยวข้าวปากคลองเลย เกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่ ตั้งแต่เฮาได้บักหำแหละ มันได้บ่ 10 กว่าปีแล้วเนาะ ไปเกี่ยวข้าวปากคลองพี่น้อง
ลาเด้อพี่น้อง
เฮาไปเป็นทิดสองทิดพุ้นนะ จักไปแถวบ้านใดลืมละ ได้เงินมา 1,000 กว่าบาท สองผัวเมีย โอ้ย ลำบาก
ชีวิตทุกคนก็ลำบากเนาะ บ่ลำบากก่อนมันสิได้ตอนค่ำ
คิดแต่ความลำบากน้ำตาสิไหล ลาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เจ๊สายแดกพูดอะไร <laughs> เว้าหลายเกินไปละพี่น้อง แซ่บแฮง สองเทื่อตัก กินข้าวแล้วก็สิลงเหมาเกี่ยวข้าว จักสิได้จักไฮ่ละ สองเฒ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจักสิหาคนเกี่ยว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี